งูเขียดแม่ที่อยู่ในช่วงให้นมลูกนมบวมจนเจ็บกำลังกลายร่างเป็นมนุษย์ในถ้ำบีบน้ำนมที่บวมเต็มออกมาไม่คาดคิดว่าฉากนี้บังเอิญถูกพ่อข้าที่ขึ้นเขาล่าสัตว์เห็นเต็มตาสีสันเขาที่กล้าบ้าบิ่นถึงกับอดใจไม่ไหวกับความร้อนรุ่มในใจดำเนินต่อจากตอนที่แล้วเพื่อจะได้รู้จุดอ่อนของตำรวจชายให้เร็วที่สุดเป็นครั้งแรกที่ข้าผลักเขาล้มลงอย่างแรงช่วงเวลาสำคัญมือข้าลูบไล้ไปทุกส่วนบนร่างตำรวจชายแต่จนถึงตอนจบข้าก็ไม่เจอเกล็ดย้อนบนตัวเขาเลยดูท่าเกล็ดย้อนจะปรากฏเฉพาะตอนเป็นมังกรแท้เท่านั้นหรือบางทีคืนนี้เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับข้าเลยวันต่อมาข้าตื่นขึ้นมาด้วยอาการปวดเมื่อยทั้งตัวข้างกายไม่มีเงาตำรวจชายแล้วทั้งวันข้าอายกับพฤติกรรมเมื่อวานตอนเย็นข้านั่งที่โต๊ะวินิจฉัยพลิกดูบันทึกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าประตูมีเสียงเปลี่ยนตำแหน่งดังขึ้นทันใดต่อมาหญิงสาวร่างสูงเดินเข้ามาถามว่าคุณคือหมอผีเสินเหรอข้าพยักหน้าเชิญเขานั่งเก้าอี้ไม้ตรงข้ามโต๊ะวินิจฉัยยังไม่ทันพูดหญิงสาวตื่นเต้นพูดว่าหมอผีเสินช่วยข้าด้วยแฟนข้านอกใจคุณช่วยจัดการเมียน้อยนั่นได้ไหมข้าอึ้งไปสองสามวินาทีถึงตอบขอโทษนะที่นี่ไม่รับงานตีเมียน้อยถ้ามีความคิดนี้ควรไปหาเพื่อนหรือญาติช่วยไม่ใช่หมอผีเสินเข้าใจข้าผิดแล้วเมียน้อยนั่นเป็นผีร้ายแฟนข้าถูกผีหลอกพูดจบหญิงสาวยกมือปิดหน้าร้องไห้ถ้าเป็นแบบนี้นับว่าเป็นขอบเขตของวิชาหมอผีข้าปลอบเขาสองสามคำแล้วให้เขาบอกที่มาที่ไปหญิงสาวบอกข้าว่าเขาชื่อซ่งจวีเขากับแฟนชื่อเฉิงอยู่คบกันสองปีแล้วแรกๆทุกอย่างสมบูรณ์แบบคู่รักหวานชื่นแต่หนึ่งเดือนก่อนเฉิงอยู่เริ่มเปลี่ยนไปบ่อยครั้งแอบออกไปตอนดึกกลับมาตีสี่ตีห้า และทุกครั้งที่กลับมาอย่างแรกคือไปอาบน้ำในห้องน้ำเสื้อผ้ามักมีกลิ่นหอมแปลกๆดังนั้นซ่งจวีสงสัยว่าเฉิงอยู่มีผู้หญิงอื่นนอกบ้านแต่ไม่ว่าเขาจะร้องไห้โวยวายยังไงเฉิงอยู่ไม่ยอมรับว่านอกใจไม่บอกด้วยว่าดึกๆไปไหนไม่มีทางเลือก ซ่งจวีติดกล้องวงจรปิดในห้องนอนคืนนั้นเขาแกล้งทำงานดึกซ่อนอยู่นอกบ้านผลคือตอนดึก เฉิงอยู่พาผู้หญิงเปลือยกลับมาบ้านตอนนั้นเขาดูกล้องแทบล้มทั้งยืนแต่สิ่งที่ตามมาเกือบทำให้วิญญาณเขาหลุดเห็นทั้งสองกอดกันกำลังจะเริ่มเข้าสู่เรื่องผู้หญิงเหมือนสัมผัสอะไรได้ทันใดลืมตาด้วยตาดำล้วนเคลื่อนย้ายทันที หน้าขยายเต็มกล้องวงจรปิดหน้าผีตาไหลเลือด คำรามใส่เขา หลังจากนั้นกล้องเสียพูดจบซ่งจวีเผยสีหน้าตกใจข้าคิดสักพัก ถามว่าแล้วแฟนเจ้าให้คำอธิบายอะไรบ้างไหมพูดถึงเฉิงอยู่ ตาซ่งจวีแดงขึ้นอีกวันต่อมาข้าให้เขาดูวิดีโอแต่เขาบอกอย่างไม่แยแสว่าวิดีโอนั้นเขาหาคนทำปลอมที่ทำแบบนี้เพราะข้าไม่ไว้ใจเขาอยากสั่งสอนข้า แต่ข้าไม่เชื่อคำพูดเขาเลยไปหาคนทำกระดาษที่รู้จักอยากขอให้เขาคลายข้อสงสัยแต่เขาฟังแล้วบอกให้ข้ามาหาเจ้าบอกว่าเจ้าเท่านั้นช่วยข้าได้ข้านึกย้อนในใจคนทำกระดาษที่ข้ารู้จักเหมือนมีแค่ครั้งที่รักษาซุนเฉียวเขียนโน้ตให้ข้าคนนั้นถึงข้าไม่เคยเจอเขาแต่จากฝีมือกระดาษเห็นได้ว่าเขาฝึกมาดีแน่เรื่องลี้ลับที่เขาแก้ไม่ได้ต้องไม่ใช่ผีหลอกคนธรรมดาแน่คิดสักพัก ข้าค้นในกล่องยาหายันเชื่อมต่อสามแผ่นมอบให้ซ่งจวี บอกว่ายันนี้เชื่อมวิญญาณข้ากับเฉิงอยู่ได้ช่วงนี้เจ้าเฝ้าดึกๆหน่อยถ้าเขาจะออกไปหาทางแปะยันบนตัวเขาแล้วโทรหาข้า ข้าจะร่ายคาถาดูว่าเขาออกจากบ้านไปไหนหลังซ่งจวีไปดำเนินการกลับตำแหน่งเดิมข้าปิดร้านเตรียมพัก แต่เพิ่งกลับห้องข้าสัมผัสได้ทันทีข้าสูญเสียการควบคุมร่างอีกครั้งสติถูกพลังจิตแข็งแกร่งค่อยๆรุกรานวิญญาณข้าถูกบีบไปมุมเล็กๆในร่างเร็วมากข้าสัมผัสได้ชัดเจนวิญญาณหลงเหลือของเหลียนชิงตื่นขึ้นอีกเดิมทีคิดว่ายังไงเขาตื่นได้ไม่นานแกล้งไม่รู้หลอกไปก่อนใครจะรู้เขาพูดกับตัวเองว่าเซินเยเว่อย่าแกล้งข้ารู้เจ้าได้ยินข้าพูดกลัวเขาแกล้งหลอกข้าไม่พูดตอบแต่เหลียนชิงเห็นข้านิ่งนานพูดเย็นชาอีกเจ้าต้องรู้เจ้าเป็นแค่ภาชนะฟื้นคืนข้าทำไมต้องทำเหมือนฉางจีปล่อยให้เขาใช้ร่างเจ้าระบายความรักและความคิดถึงข้าร่างนี้ถูกเจ้าใช้อย่างต่ำต้อยอนาคตจะคู่ควรกับวิญญาณอันสูงส่งของข้าได้ยังไงเจอคำหยาบคายของเหลียนฉิงข้าไม่รู้จะรับมือยังไงเขาไม่บริสุทธิ์ไร้ที่ติอย่างที่ตำรวจชายบอกและไม่ใช่คนดีแน่แต่แบบนี้ก็ดีอย่างน้อยวันหนึ่งในอนาคตข้าจะไม่รู้สึกผิดถ้าต้องกำจัดเขาข้าปรับสภาพจิตใจ แกล้งทำเป็นไม่สนใจคำดูถูกของเขาพูดว่า ในเมื่อเจ้าไม่ชอบข้าใช้ร่างนี้กับตำรวจชายคบกัน ต่อไปข้าจะตามตื้อเขาทั้งวันทั้งคืนบางทีตามนานๆเขาอาจไม่ต้องการเจ้าพูดจบ ใบหน้าข้าถูกครอบด้วยความมืดทันทีวิญญาณเริ่มสั่นไม่หยุดเพราะในตาข้าเห็นเจตจำนงข้าอันเข้มข้นดีที่ไม่นานการควบคุมร่างกลับมาที่ข้าข้านอนบนเตียง หัวใจเต็มไปด้วยความอัดอั้นงูราดหลอกข้างูแม่ดูถูกข้าสามีภรรยาคู่นี้ด่าข้าคล้ายกันแต่ข้าทำอะไรผิดชั่วขณะความคับแค้นพุ่งขึ้นใจร้องให้ออกมาไม่หยุดตอนนั้น หน้าต่างถูกมือเล็กปุยปุยผลักเปิดต่อมาจิ้งจอกเก้าหางสีแดงทั้งตัวกระโดดขึ้นเตียงข้าข้าไม่อยากเชื่อมองจิ้งจอกเก้าหางที่โผล่มาเห็นเขายกกรงเล็บชี้ไปที่กระเป๋าเสื้อข้างเตียงแล้วเงยหน้ามองข้าด้วยความโกรธข้าเข้าใจทันทีว่าเขาหมายถึงอะไรรีบอธิบายว่าก่อนหน้านี้ข้าใช้หยกเรียกเจ้าหลายครั้งเจ้าไม่มาข้าคิดว่าเจ้าบาดเจ็บยังไม่หายไม่ใช่ข้าไม่ตามหาเจ้าได้ยินดังนั้นจิ้งจอกเก้าหางเผยสีหน้าดีใจเขาโบกกรงเล็บในอากาศพร้อมแสงทองห่อผ้าดอกไม้แน่นๆ ปรากฏบนเตียง จิ้งจอกเก้าหางใช้กรงเล็บแกะห่อผ้าเร็ววางของข้างในบนเตียงทีละชิ้นหม้อหลอมอสูรระฆังขังผีโสมพันปีเด็ก คาถาควบศพสิ่งที่ข้าอ่านชื่อได้ล้วนเป็นของศักดิ์สิทธิ์จากสมัยโบราณข้าจำได้เพราะบันทึกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าได้ของพวกนี้มาจากไหนข้ามองจิ้งจอกเก้าหางด้วยความตื่นเต้นจิ้งจอกเก้าหางทำท่าทางหยิ่งโบกกรงเล็บใส่ข้าเหมือนบอกว่าเจ้าไม่ต้องรู้ต่อมาเขายัดของกลับห่อผ้าโยนใต้เตียงสุดท้ายเขาใช้ท่าทางเตือนข้าต่อไปออกจากบ้านพกของสองสามชิ้นป้องกันตัวข้าจมูกซาน้ำตาที่เก็บไว้เกือบไหลอีกโตมาขนาดนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ความห่วงใยแบบนี้ข้าขอบคุณจิ้งจอกเก้าหางจากใจจิ้งจอกเก้าหางโบกมือขณะเท้าไม่หยุดมุดเข้าใต้ผ้าห่มจะนอนข้าดึงหูเขา วางเขาลงพื้น หัวเราะบอกข้ารู้เจ้าเป็นจิ้งจอกตัวผู้เจ้าเลยนอนกับข้าไม่ได้นะได้ยินดังนั้นจิ้งจอกเก้าหางนอนลงพื้นอย่างกับแค้นร้องกูกูใส่ข้าสองครั้งเหมือนแสดงความไม่พอใจวันต่อมาจิ้งจอกเก้าหางโผล่ที่ร้านหมอผีเป็นระยะทุกครั้งที่มานำของหายากมาให้ข้าข้าสงสัย เขาขนคลังของศักดิ์สิทธิ์ของใครบางคนมาหมดแล้วหรือเปล่าคืนนั้นข้าได้โทรศัพท์จากซ่งจวีหมอผีเฉิงอยู่คืนนี้ถูกผีหลอกอีกก่อนเขาออกไปข้าแปะยันบนเสื้อเขาแล้วเจ้ารีบใช้ยันดูว่าเขาไปไหนข้าวางสายนั่งขัดสมาธิบนเตียงท่องคาถาขับยันเชื่อมต่อในใจเมื่อคาถาเริ่มทำงานข้าเห็นภาพที่เฉิงอยู่เห็นเฉิงอยู่ อยู่ในหมอกหนาที่ยุ่งเหยิงไปด้วยหญ้าข้างหน้าเขามีผีหญิงสองคนข้อเท้าถูกล่ามโซ่ปลายโซ่อีกด้านอยู่ในมือเฉิงอยู่ภาพตรงหน้าเกินความคาดหมายของข้าเฉิงอยู่เขาควบคุมผีได้จริงๆข้าฝืนความตกใจตามวิญญาณเฉิงอยู่ไปในหมอกเขาคุ้นเคยกับเส้นทางที่รกร้างนี้ไม่นานพาผีหญิงสองคนออกจากหมอกหยุดที่ป้ายเขียนว่าศาลเจ้าที่หน้าบ้านผุพังเห็นดังนั้นข้าตอบสนองทันทีรีบดึงวิญญาณจากร่างเฉิงอยู่ออกมาแต่วินาทีต่อมา โซ่หนาพุ่งจากศาลเจ้าที่ทะลุร่างเฉิงอยู่ ดึงวิญญาณข้าออกมาโดยตรงต่อมา หูได้ยินเสียงคำรามดังราวสายฟ้าเฉิงอยู่ไอ้โง่เกือบปล่อยวิญญาณหลุดไปยังไม่รู้คราวหน้าปู่เฒ่าดำจะถอนชื่อเจ้าเป็นนายทหารยมทูตข้ามองตามทิศทางเสียงเห็นชายร่างสูงหน้าดำเขี้ยวโผล่ สวมชุดดำสวมหมวกขุนนางหมวกเขียนสันติภาพใต้ล่าสี่ตัวเขาถือโซ่สีดำแน่นปลายโซ่อีกด้านฝังในกระดูกสะบักข้าเพราะเป็นวิญญาณข้าไม่เจ็บมากแต่เจอเป็กโกวอในตำนานทำให้ข้าตกใจสุดขีดเฉิงอยู่รีบยิ้มประจบเป็กโกวอขอโทษครับ ท่านฟ้านต่อไปข้าจะระวังให้มากขึ้นเป็กโกวอตะโกนเย็นมอบโซ่เกี่ยววิญญาณให้เฉิงอยู่ข้ามองเฉิงอยู่ตรงหน้าเข้าใจแล้วว่าเขาควบคุมผีได้เพราะอะไรเฉิงอยู่คือคนเป็นที่ทำงานให้ยมโลกในตำนานนายทหารยมทูตคนแบบนี้เกิดมาพร้อมโชคชะตายมทูตอายุไขสั้นแต่ถ้าโชคดีถูกยมโลกเลือกจะทำงานเดินยมได้ หาอายุไขพร้อมค่าตอบแทนสูงข้าจะอธิบายให้เฉิงอยู่กับเป็กโกวอฟังแต่โซ่เกี่ยววิญญาณอยู่ข้าส่งเสียงไม่ได้เลย ได้แต่มองเฉิงอยู่ลากข้ากับผีหญิงไปที่โต๊ะเจ้าที่ในศาลหน้าโต๊ะมีชายชราสวมชุดแดงนั่งบนโต๊ะมีหนังสือสีเหลืองอ่อนเขียนด้วยหมึกดำว่าสมุดชีวิตมรณะสามตัวใหญ่ชายชราเปิดสมุดชีวิตมรณะยื่นปากกาขนนกให้ผีหญิงบอกว่าเขียนชื่อเจ้าสาเหตุการตายวันเกิดวันตายลงไปศาลเจ้าที่คือสำนักงานยมโลกในโลกมนุษย์ขั้นแรกหลังคนตายคือลงทะเบียนสำมะโนครัวยมโลกที่นี่แล้วถึงออกจากโลกมนุษย์ไปสถานีต่อไปผีหญิงสองคนข้างหน้าลงทะเบียนเร็วข้าจะใช้ปากกาเขียนสิ่งที่อยากพูดแต่นึกได้ว่านี่คือสมุดชีวิตมรณะถ้าข้าขีดเขียนมั่วถูกเป็กโกวอเห็น อาจตีข้าวิญญาณแตกกระจาย ลังเลสองสามวินาที ข้าเขียนชื่อสาเหตุตายและวันตายในสมุดชีวิตมรณะ เจ้าที่หยิบสมุดชีวิตมรณะ สแกนตัวอักษรที่เพิ่งลงทะเบียน เหมือนเจออะไรผิดปกติสัญเยเว่ผู้หญิงคนนี้อายุขัยยังไม่หมด ข้ามองเจ้าที่ด้วยความหวัง หวังเขาจะเห็นว่าข้าขอความช่วยเหลือ แต่เจ้าที่มองข้าแวบเดียว โบกปากกาครั้งใหญ่ ขีดสองครั้งในสมุดชีวิตมรณะ น่าจะบันทึกอายุขัยผิดพลาด ตอนนี้แก้แล้ว เฉิงอยู่พาพวกเขาไปยมโลก ข้าที่ยังมึนงง เฉิงอยู่ที่เดินนำหน้าเปิดประตูศาลเจ้าที่ มีแรงดูดมหาศาลจากในประตู วิญญาณข้าถูกดูดเข้าไปทันที หมดสติ เมื่อตื่นอีกครั้ง ฉากรอบตัวทำให้ข้าตกใจกลัว หน้าข้ามีถนนประกอบจากกะโหลกดำนับไม่ถ้วน ข้างถนนมีหินก้อนใหญ่ตั้งอยู่ สลักคำว่าสามชาสิบสามสามตัวใหญ่ นั่นคือ ถนนนี้คือถนนหวงเฉวียน แค่เดินผ่านถนนหวงเฉวียนเข้าเมืองเฟิงตู จะกลายเป็นผีแท้จริง ทันใดนั้นมีกลิ่นหอมเกี่ยววิญญาณ ทำให้ข้าเดินไปบนถนนหวงเฉวียนโดยไม่รู้ตัวพร้อมกันนั้น ข้าเห็นใต้ถนนหวงเฉวียนแม่น้ำหวังชวน ทุกที่ที่ข้าเดินผ่าน มีดอกบัวฝั่งตรงข้ามบานสะพรั่ง กลิ่นหอมเข้มข้นค่อยๆรุกรานสติที่เหลือของข้า ดอกบัวฝั่งตรงข้ามหรือดอกนรก กลิ่นหอมปลุกความทรงจำอันลืมไม่ลงทั้งสามสิบของผู้ตาย ถ้าความทรงจำนี้ผู้ตายวางไม่ลง จะถูกดอกไม้พันไว้ อยู่ในแม่น้ำหวังชวนตลอดไป สติข้าค่อยๆ สับสน ภาพความรักความเกลียดในใจย้อนกลับมา ความโง่เขลา ดอกบัวฝั่งตรงข้ามใต้เท้าเถาวัลย์พันรอบตัวข้าทีละนิด วิญญาณข้าถูกดอกไม้ดึงลงแม่น้ำหวังชวนช้าๆ จนแขนทั้งสองจมน้ำเย็น เยือกของแม่น้ำหวังชวน ที่แขนขวามีพลังหนึ่ง เหมือนตื่นขึ้นทันใด ไหลผ่านเส้นลมปราณทั่วร่างข้าเร็ว ความเจ็บปวดราวหมื่นลูกศรแทงใจ ค่อยๆสงบภายใต้พลังนี้ สติที่สับสนกลับชัดเจน ไม่กี่วินาทีข้าลืมตาโพลง งูใหญ่สีขาวปรากฏในสายตา เห็นเขาควายและปีกมังกรเด่นชัดบนหัวและหลัง ใจข้ากระตุก งูแม่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ข้าทั้งตกใจทั้งกลัว เท้าถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เว้นระยะจากงูแม่มองรอบๆ ข้าไม่อยู่ถนนหงเฉวียนหรือแม่น้ำหวังชวน แต่อยู่ในความว่างเปล่าที่มองไม่เห็นขอบเขตทั้งสี่ด้าน อย่ากลัวข้าจะไม่ทำร้ายเจ้า พูดจบงูแม่เปลี่ยนร่าง กลายเป็นหญิงงามเลิศ อาลี่ยิ้มนิ่งๆใส่ข้าจากที่เดิม เจ้าอยู่ในหินวิญญาณของข้า ข้าอยากคุยกับเจ้าเรียกข้าว่าเหริงเยเว่ก็ได้ งูแม่วันนี้ทำไมอ่อนโยนจัง หรือเห็นข้าใกล้ตาย ไม่อยากแก้แค้นข้าแล้ว ข้ามองงูแม่ ถามระวังระวังว่าอยากคุยอะไรกับข้า ได้ยินดังนั้นงูแม่เผยสีหน้าเสียใจ ขอโทษ ก่อนหน้านี้เข้าใจเจ้าเป็นคนฆ่าข้าผิด ข้ามองงูแม่ที่ขอโทษจริงใจ คิดว่าตอนนี้ข้าก็ตายอยู่แล้ว เลยถามข้อสงสัยที่อัดอั้นมานานให้ชัดเจน เหริงเยเว่ข้าคงเป็นคนฆ่าเจ้าจริงๆ เพราะข้าฝันถึงฉากฆ่าเจ้ามากกว่าหนึ่งครั้ง ข้าคิดว่านั่นอาจเป็นบาปชาติที่แล้วของข้า คิดว่างูแม่ฟังคำข้าจะโกรธจัด แต่ไม่นึกว่าเขาแค่ขมวดคิ้วเบาๆ บอกว่านั่นไม่ใช่ความฝันของเจ้า เป็นความทรงจำของวิญญาณงูในตัวเจ้าที่ตื่นขึ้น แค่ปรากฏผ่านความฝันเจ้าเท่านั้น ข้าจ้องงูแม่นานครึ่งวัน ถึงเข้าใจคำพูดเขาเต็มที่ เจ้าบอกว่าคนฆ่าเจ้าเป็นเหลียนฉิง ไม่ใช่ข้าถามคำนี้ออกไป ข้าเองยังไม่อยากเชื่อ งูแม่ได้ยินชื่อเหลียนฉิงความอ่อนโยนบนหน้าหายไปทันทีแทนที่ด้วยความแค้นฝังลึกและเกลียดชังใช่เขาคือคนฆ่าข้าต่อมาเหริงเยเว่เหมือนนึกอะไรได้มองข้าด้วยสายตาสงสารแค่ตำรวจชายโง่เง่าคนนั้นมองไม่เห็นความชั่วร้ายของเขาเลยยังคิดจะใช้ร่างเจ้าเพื่อฟื้นเขาเหริงเยเว่พูดแล้วลูบหัวข้าเหมือนผู้อาวุโสที่รักลูกหลานข้าสัมผัสได้ถึงความจริงใจของเหริงเยเว่ในทุกการเคลื่อนไหวใจข้าเกิดความเคารพและพึ่งพาเขาแล้วทำไมเจ้าไม่บอกความจริงกับตำรวจชายข้าก็อยากแต่ข้าเจอเขาไม่ได้ที่เจ้าเห็นข้า เป็นแค่เสี้ยววิญญาณที่ข้าทิ้งไว้ในพลังเมื่อปีนั้นในโลกมนุษย์ข้ามีพลังหลงเหลือสองเสี้ยวเสี้ยวหนึ่งในน้ำพุแห่งมังกรเจ้าเคยเห็นครั้งก่อนตอนจากไปข้าติดไปกับเจ้าอีกเสี้ยว อยู่ในค่ายที่ปราบงูเทิงเมื่อปีนั้นค่ายแตกข้าก็ติดไปกับเจ้าถึงอย่างนั้น ข้าพยายามฝากฝันให้เจ้าก็ไม่สำเร็จครั้งนี้ถ้าเจ้าไม่เผลอเข้ายมโลกข้าคงรออีกหลายปีถึงจะเจอเจ้าได้ได้ยินดังนั้นข้ามุมปากยิ้มขมขื่นอายุไขข้าใกล้หมดไม่มีอีกหลายปีแล้วถึงไม่มีอุบัติเหตุแบบวันนี้เหลียนชิงในร่างข้าฟื้นเร็วขึ้นอายุไขที่เหลือของข้าคงไม่มากได้ยินความเศร้าในคำพูดข้าเหริงเยเว่ปลอบด้วยน้ำเสียงนุ่มตำรวจชายจะไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆการตายของเหลียนชิงกับข้าเป็นการล่มสลายของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นอกเขตอำนาจสามภพเขาเลยทำอะไรไม่ได้แต่โลกมนุษย์และยมโลกยังไม่มีงูราดแบบเขาจะไม่กลับมาวางใจได้ส่วนวิญญาณงูในตัวเจ้าข้าก็มีแผนแล้วพลังสองเสี้ยวนี้ของข้าเป็นพลังเทวบริสุทธิ์ก่อนสลายช่วยเจ้าปราบวิญญาณงูได้ชั่วระยะหนึ่งนับเป็นสิ่งสุดท้ายที่ข้าทำให้เจ้าพูดจบเหริงเยเว่ประสานมือร่ายคาถาเริ่มใส่พลังสองเสี้ยวลงที่ตันเถียนของข้าข้าสัมผัสได้ชัดตันเถียนที่เคยอุ่นถูกลมเย็นห่อหุ้มทีละเส้นหินวิญญาณเหริงเยเว่ตรงหน้าค่อยๆจางข้าอ้าปากจะพูดอะไรเห็นใบหน้าที่สงบของเขาเผยความตกใจสุดขีดทันใด